สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการประจำสัปดาห์ เพื่อขับเคลื่อนและติดตามนโยบาย ผลการปฏิบัติงาน โครงการ กิจกรรม ภารกิจอื่น เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนค่ะ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองลพบุรี บริเวณชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการประจำสัปดาห์ โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีทุกหน่วยงาน และคณะผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการประจำสัปดาห์ เพื่อขับเคลื่อนและติดตามนโยบายผลการปฏิบัติงาน โครงการกิจกรรมภารกิจอื่น ของเทศบาลเมืองลพบุรี ให้ดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน และเพื่อรายงานผลการดำเนินโครงการกิจกรรม ภารกิจอื่น ของหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบค่ะ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า การจัดการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรในการทำงานร่วมกัน และถ่ายทอดนโยบายการทำงาน ภารกิจสำคัญเร่งด่วน ให้พนักงานทุกคนถือปฏิบัติตาม และเปิดโอกาสให้ทุกคนรับรู้เรื่องราวต่างๆในองค์กร มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และแสดงความคิดเห็นในส่วนที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนได้รับทราบผลการดำเนินงานของแต่ละกอง ภายในเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนางานในส่วนที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนพัฒนาเทศบาลเมืองลพบุรีให้ไปในทิศทางเดียวกัน จากนั้นหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี แต่ละหน่วยงานได้รายงานผลการปฏิบัติงาน โครงการ กิจกรรม ในช่วงที่ผ่านมา เพื่อให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบ เช่น กองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่า ได้ส่งนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคกลาง ครั้งที่ 18 ประจำปีการศึกษา 2568 ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 โดยการแข่งขันจะครอบคลุมหลากหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังคมศึกษา สุขศึกษาและพละศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพ ภาษาต่างประเทศ และปฐมวัย โดยมีเทศบาลนครนนทบุรีเป็นเจ้าภาพ ซึ่งผลการแข่งขันทางทีมข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปติดตามผลการแข่งขัน และจะรายงานผลให้ทราบต่อไปค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีติดตั้งชุดโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์ บริเวณถนนนารายณ์มหาราช ตั้งแต่วงเวียนศาลพระกาฬจนถึงวงเวียนศรีสุริโยไทย ทั้งขาเข้าและขาออก สนับสนุนนโยบายนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เรื่องการปรับปรุงไฟฟ้าส่องสว่างในเขตพื้นที่ และส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เทศบาลเมืองลพบุรีเป็นองค์กรแห่งการประหยัดพลังงานค่ะ หลังจากที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้แถลงนโยบายในการบริหารงานต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ที่มุ่งเน้นสานต่อภารกิจและกิจกรรม ที่ได้ดำเนินการไว้ให้ต่อเนื่อง โดยมี 7 นโยบายเร่งด่วนและ 8 นโยบายหลัก ซึ่งหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนคือเรื่องของการปรับปรุงไฟฟ้าส่องสว่างในเขตพื้นที่ และส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีก็ดำเนินการในทันที โดยได้มีการติดตั้งชุดโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์ตามชุมชน และถนนสายหลักสายรองต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง และในครั้งนี้ได้ดำเนินการติดตั้งชุดโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์ บริเวณถนนนารายณ์มหาราช ตั้งแต่วงเวียนศาลพระกาฬจนถึงวงเวียนศรีสุริโยไทย ตลอดสองฝั่งถนน ทั้งขาเข้าและขาออก โดยถนนนารายณ์มหาราช ตั้งแต่วงเวียนศาลพระกาฬจนถึงวงเวียนศรีสุริโยไทย ถือเป็นถนนสายหลัก ที่ประชาชนใช้สัญจรเป็นจำนวนมาก ทั้งในช่วงกลางวันและช่วงกลางคืน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการติดตั้งไฟเกาะกลางถนน และไฟส่องสว่างริมถนน แต่แสงสว่างยังไม่เพียงพอ ทางเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้ดำเนินการติดตั้งชุดโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์ ในช่วงถนนดังกล่าวทั้งสองฝั่งถนน ทั้งขาเข้าและขาออก ประกอบกับนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีการแถลงนโยบายเร่งด่วนต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรี เรื่องการปรับปรุงไฟฟ้าส่องสว่างในเขตพื้นที่ และส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยส่งเสริมให้มีการติดตั้งชุดเสาไฟฟ้า LED พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการส่องสว่าง ลดการเกิดอุบัติเหตุ ป้องกันอาชญากรรมในยามค่ำคืน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชน ตลอดจนลดภาระค่าไฟฟ้าในระยะยาว โดยพบว่าชุดเสาไฟฟ้า LED พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์ มีความคงทน อีกทั้งประสิทธิภาพในการส่องสว่างอยู่ในระดับสูง มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า ประหยัดพลังงาน พร้อมช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านการใช้พลังงาน เป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์พลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ชุดเสาไฟฟ้า LED พลังงานแสงอาทิตย์ มีข้อดีคือไม่ต้องโยงสายไฟ ดังนั้นจึงทำให้สะดวกต่อการติดตั้งและการใช้งาน การประหยัดคือการใช้แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ ลดการใช้ไฟฟ้า โดยใช้ตัวควบคุมอัจฉริยะในการควบคุม ตามความสว่างตามธรรมชาติ เปิดและปิดเองอัตโนมัติ ถ้ามืดก็เปิด ถ้าสว่างก็ปิด มีอายุใช้งานคงทน ค่าบำรุงรักษาอยู่ในระดับต่ำ ขณะที่บริเวณด้านล่างของเสาได้มีการติดป้ายสะท้อนแสง สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในช่วงกลางคืน เพื่อป้องกันอันตรายแก่ประชาชนค่ะ ปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรีได้พยายามผลักดันนโยบาย สู่การเป็นองค์กรแห่งการประหยัดพลังงาน คือสนับสนุนการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยสนับสนุนการใช้พลังงานทางเลือก หรือพลังงานหมุนเวียน และปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การติดตั้งระบบผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ในโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อหวังช่วยลดพลังงานไฟฟ้า นำสู่การใช้พลังงานสะอาดเพื่ออนาคต ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับโลก พร้อมดำเนินการต่อยอดสู่หน่วยงานต่างๆ ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อให้เทศบาลเมืองลพบุรี เป็นองค์กรแห่งการประหยัดพลังงานต่อไปค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ